สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมดเขียวชมไพรค่ะ วันนี้นะคะ พี่มดอยู่ที่อู่พี่นะค่ะทุกคนคะหลังจากที่เรากลับมาจากสนามแข่งขันออฟโรดการกุศลสนามวัดหนองเกษรครั้งที่แล้วนะคะ กลับมาแล้วแต่ละคันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คลิปที่แล้วพี่มดพาไปดูเจ้าไมเคิลเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ค่ะทุกคนพี่มดพามาดูเจ้าแดงสะอื้นค่ะ หลังจากที่เขาไปเฉิดฉายในสนามนะคะเขาก็มีฉายาใหม่นะคะว่าแดงละลื่นนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่าเจ้าแดงละลื่นของพี่นานะคะ อาการเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปชมกันค่ะค่ะและนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในอู่พี่นะชมไพรของเรานะคะ ทุกคนรถเต็มอู่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีเวลาได้ดูแลเจ้าแดงละลื่นไหมนะคะ และค่ะทุกคนถามหาพี่เขียวใช่ไหมคะว่าพี่เขียวไปไหนวันนี้ทำไมไม่มาเปิดกล้องพร้อมกับพี่มดตอนนี้พี่เขียวไปด้อมๆมองๆอีแดงแล้วค่ะ เห็นว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อไปดูไปดูทีท่าการติดวินจรวดของอีแดงเดี๋ยวจะเอากลับไปติดไอ้เจ้าราฟาเอลบ้างค่ะ ไปดูกันค่ะนี่ทุกคนสวัสดีค่ะพี่เขียว สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับ เจ้าของอู่ไม่อยู่
เจ้าของอู่ไม่อยู่นะคะ
พามาดูรถเลย
ทั้งพ่อและแม่อีแดงสะอื้นไม่อยู่เลย ตอนนี้ในอู่มีแค่เราสองคนกับ
ไม่อยู่ อู่ ตอนนี้กลายเป็นอู่มดเขียว
<laughs> อยู่กันแค่เราสองคนกับหมาสองตัวนะคะ ตอนนี้
ครับ
นี่พี่เขียวเป็นไงบ้างคะ ดูอีแดงแล้ว
มาดูแดงสะอื้นตั้งแต่กลับมาจากงานล้างเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วก็เห็นว่าถอดกันชนออกแล้วอะ
เออซุ่มอะนะ แล้วอะไรที่แบะอะ
มันมันมันไม่เชิงว่าถอดออกแล้วหรอกมันขาดกันชนขาดตั้งแต่วันนั้นนะ
อี
โอ้โหเละเทะ
<laughs> เจ้าของไม่อยู่
คุยได้เจ้าของไม่อยู่
<laughs> เจ้าของไม่อยู่ ขิงให้เข็ด <laughs> เดี๋ยวสู้ไม่ได้
เห็นบอกว่าผม
สู้ไม่ได้ เจ้าของไม่อยู่ไม่มีใครเถียง
ไม่ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย ล้ออยู่เงี้ย
<laughs>
ไม่ใช่แค่ข้างหน้า ข้างหลังด้วย
โล
คดทั้งหน้าข้างหลัง
โอ้ไหนคะดูลองดูพี่เขียวจริงหรือเปล่าเขาโม้หรือเปล่า
อืมดูล้อดิ
เขาบอกว่าเขาอะโดดเนินแบบล้อแบะไปเลยไม่รู้โม้หรือเปล่า
อืมแบะแล้วเนี่ย
<laughs> ทำแบบว่าทำแบบแรงจัดอะนะคานเคินเอาไม่อยู่อะไรเงี้ย
นู่นก็แบะ อืม
จริงหรือเปล่านี่มาดูกันค่ะทุกคน อืม แบะจริงเหรอคะทุกคนเนี่ยข้างเนี้ย ข้างนี้ ดึกนี้ เอาเปิดโปงเขาเองเลยเหรอ
เออไม่ได้ล็อกด้วย
<laughs>
เล่นก่อนเลยมั้ง
แอบทำอะไรวะ
ไอ้นี่ไง
คุณ
สายไฟสวิตช์วินช็อตวันนั้นไง <laughs> ที่ว่าพิตากัดกับปากต่อสายกาวอยู่นั่นน่ะ
เลอ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังอยู่นี่นี่ที่ที่ที่พิตากัดตอนแข่งไงนี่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 เส้นนี้
ตาใช้ปากกัดอะนะ
เออกัดเลย
ตะบรรลัยยนต์ของแท้
เนี่ยกัดแล้วก็พันไว้ จนถึงตอนนี้ก็ยังพันอยู่เลย
อ๋อ ก็ ซ่อมซ่อมชั่วคราวใช้ชั่วโคตร
แล้วก็
คอนเซ็ปต์พวกเรา
แล้วก็ตรงเนี้ยสายเนี้ย บวกเนี่ยมันโดนคัดซีเนี่ยมันบาดอ่ะ แล้วไฟมันแลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บควันขึ้นตรงเนี้ยจะติดเอาวันนั้นไฟจะติดเอา
เหรออ๋อ อ๋อ คือพี่เขียวนะคะ ทุกคนก็จะรู้อาการรถทุกคัน เพราะว่าพี่เขียววันนั้น เรียกได้ว่าเป็นแม่นมของรถทุกคันเลย
อยู่อยู่อยู่
<laughs> ในสนาม
ยืนอยู่อย่างนี้เลยชี้ชี้ตรงนี้เลย
รู้ทุกอาการของรถทุกคันว่าเอออะไรยังไงเลย อ๋อ อยู่ข้างสนามข้างรถเลยแหละ เขาเรียกว่าเป็นไม้ที่สามใช่ไหม
ครับ
คอยบอก
ได้
อืม
เป็นเป็น co-driver ด้วยกันเลยก็ได้เพราะว่าจะวิ่งอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย <laughs> โคตรเหนื่อย
<laughs>
แล้วก็ ข้างหลัง ไอตัวคานคานเพาที่เขากระโดดแล้วมันคดอ่ะ
อ่า
ช่วงจังหวะจ้ำอ่ะมันน่าจะ ไปโดนตำแหน่งวินจรวดสงสัยครับ
อ่า ไปดูที่ไปดูดู แล้วก็เดี๋ยวแอบมองไอ้นี่ไปด้วยนะ วิธีการติดตั้งวินเขาอะ ให้ดูแบบแข็งแรงมั่นคง
ได้ ดูหัวกะโหลกที่เป็นรอยเห็นไหม
นี่
ข้างล่างอ่ะ
โอ้สีส้มๆตรงนั้นค่ะทุกคนสีส้มๆตรงนั้นค่ะ
อ่านั่นแหละ <coughs> มันกระเด้งขึ้นมาโดนหัวเพลาจรวดข้างบนนี่เลย
อืม
น่าจะต้องใส่ bump stop
นี่ตรงนี้ ตรงนี้มาโดนตรงนี้
ใช่
แล้ววินจรวดจะมีปัญหาอะไรไหม
ก็เห็นว่าจะรื้อดูอยู่
อืม
ตรงเดยหมูใบสีเดยหมูก็คือตัวปั่นนั่นแหละ
อืม เอาเอาอย่าไปทำของเขาอย่าไปทำของเขา <laughs> อย่าไปทำของเขาเดี๋ยวก็หลุด
โอ้ทำไมอะ พังแล้วมั้ง
<laughs> หลุดติดมือมายุ่งเลยนะ
โอ้พังแล้วเนี่ย เรียบร้อย
<laughs>
อ๋อไม่ไม่พังหรอกน่าจะแค่กระแทกเฉยๆ
อืม ถอดมาดูมาลื้อ
แค่ตรงนั้นแหละ
เออ
คลายตรงนั้นแหละแล้วก็ลองดูว่าลูกปืนแตกหรือเปล่าถ้าลูกปืนไม่แตกก็ไม่มีอะไร
ไม่น่ามีอะไร ข้างหลังก็ลองแล้วแล้วล้อหลังก็แบะเลย
แต่พี่ แบะ
แบะเหมือนกัน
คดท่าเดียวกันเลย
อืม เฮ้ย มันอย่างนี้ข้างหน้าข้างหลังแบะเท่ากัน มันก็ได้ตำแหน่งนะ
ใช่พอเห็นว่าจะไม่ทำนี่จะไปทั้งอย่างนี้แหละ
<laughs> ได้ตำแหน่งไปอีก
นี่ดูตำแหน่งติดวิน
อ่าเนี่ยของเราจะไปปรับยังไงอ่ะ
นี่จะติดแบบนี้แหละ
อืม
ตำแหน่งต้องอย่างนี้แหละคานตัวนี้น่าจะต้องยกมาไว้ข้างบนของเราอะ
อืม
แต่คานตัวตัวรับข้างเนี้ยตัวยิง พี ที โอ ตัวเนี้ยตัวยิงยิงล็อกยิงฟรีเนี่ยต้องมาไว้ข้างบน ตัวนี้ก็น่าจะสูงขึ้นน่าจะอยู่ท้ายกระบะแล้วก็คาดมาสักตรงแถวตรงนี้
ไม่แต่ของเราช่องเดิมอ่ะ มัน มันเป็นวินไฟฟ้าอยู่นะ
วินไฟฟ้าเอาออก
โอ้โห
เอาไปตั้งข้างหน้าแทน
โอ้โห ไม่มีที่จะตั้งแล้ว
ข้างหน้าใส่ถาดไงใส่ถาดวิน
เอาเปลี่ยนกลับไปใส่ถาดวินหน้า ลาฟาเอลเอ้ย <laughs> เดี๋ยวอยู่ข้างหน้า แล้วย้ายไปอยู่ข้างหลัง แล้วย้ายไปอยู่ข้างหน้า
ตอนนี้สรุปแล้วย้ายไปอยู่ข้างหน้า
อืมอ้าว
ข้างหลังให้เป็นเรื่องของจรวดไป
อืม
เพราะพื้นที่ของเรามีแค่นี้เอง
อืม
ทั้งไฟฟ้าทั้งจรวดทั้งแบตเตอรี่อยู่นี่ไม่ได้หรอกต้องเลือกเอา
อืม เอาถ้าไฟฟ้าอยู่ในอยู่ตรงนั้นได้ไหมบิ๊กแคปใหญ่อ่ะ
ได้
เพราะว่าหันไปหัน
เดี๋ยวพี่มดใส่ของได้ไหม
พอหันไปฟับกุ๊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 บเออ
อยู่ได้
เออ พอถ้าเราจะใส่ของอะเราก็ทำไอ้นี่ครอบปิดไง มันก็เหมือนไม่ได้อะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ยังวางของได้ เออ คิดออกเลย ใช่เลย พออยู่หน้าจะรกหรือเปล่าเพราะมันอันใหญ่นะสองมอเตอร์อะ อ่ะ ค่อยว่ากันวันนี้มาดูอีแดงกันก่อนค่ะ
เป็นเรื่องของอีแดงที่ไม่ใช่เรื่องราฟาเอล
<laughs> อะไร อะไร
แมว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 
<laughs> โอ้ย
ไอไอชี
นี่คือเจ้าของตัวจริง
โอเคชี
เอออย่าไปกวนเขาอย่าไปกวนเขาปล่อยเขานอนไป
ตกใจมากเลย
สภาพเขาก็ยังคือถ้าถ้าถามพี่มดตอนนี้ก็คือถ้าที่ดูภายนอก และเปิดดูภายในเนี่ย ไม่มีอะไรได้บอบช้ำสักเท่าไหร่นะ นอกจากคานที่แบะไป
ก็เรื่องใหญ่เลยนะ
เนาะ <laughs> อันนี้คือเรื่องใหญ่แล้วนะ ใหญ่สุด โอเค เดี๋ยวเรารอเจ้าตัวมาสักหน่อยหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เขาทำเขาทำอะไรนะเขาทำอะไรนะ ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
มาถ่ายอะไรอ่ะ
ให้ไปถ่ายอีแดง เฮ้ย
เฮ้ย มึงมึงเผามันเลยก็ได้ ไม่มันมัน
โอ๊ย
มันยังไงเนี่ย
ให้มาถ่ายอีแดงน้อย
โอ้วันนั้นวันนั้นทีแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้ โหทีปตมาสงสาร
อืม
เอฟ ซี แย่เลยวันนั้นน่ะ
ทีเดียวไม่เข้าอ่ะ
โอ้ที่ที่ว่าดอกยางมันหลุดที่
หลุดที
ถีบเลยดิ
นี่นี่มึงเอามันมาทำไมเนี่ยสองคนเนี้ย
ก็ไม่รู้ จะให้มาเออช่วยกันบอกว่าอีแดงมันเป็นยังไง ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ เวลาผ่านไป สี่ชั่วโมงได้นะคะ เรากลับมานะคะ
นะ
<laughs> เจอกับสาม
มึงยังกลับมาอีกเหรอ
<laughs> เจอกับสามคนนี้
Twenty minutes later.
เออ ตอนนี้ค่ะพี่น้ามาแล้วนะคะ แล้วก็มารวมตัวกับพี่อู๊ดด้วยนะคะ แล้วก็พี่เขียวนะคะสามคนนะคะ เราจะชวนมาดูอีแดงด้วยกันนะคะ เมื่อกี้อีแดงโดนยำไปแล้ว โอเค คนแรกนะคะ เรามาสวัสดีพี่นากันก่อนนะคะ เฮ้ย ใจเย็น พี่นาสวัสดีค่ะ
สวัสดีมัน
สวัสดี
มัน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 เครื่องอะไรกันรถคู่นักหนาเนี่ย
พี่ โอ้ยพร้อมแมว พี่อู๊ดสวัสดีค่ะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วแมวช่วยด้วย ความอิจฉา ความอิจฉาบังเกิดแน่นอนงานเนี้ย
ที่มัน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 
โอ๊ยโอ๊ย
มามันมาผิดมันมาผิดช่อง
โอ๊ย โอ๊ย เอายังไงคะ ตอนนี้พี่เขียว เรา
ครับผม
กลับมาสู่สถานการณ์เดิมเมื่อกี้เนี้ยก่อนที่จะเปิดกล้องนะทุกคน
ปิดแล้วครับผม
พี่นาเขาขิงวินจรวดตัวนี้กับพี่ๆเขานะคะ เอาแล้ว เอาแล้ว
พังแล้วใช่เหรอ
พังแล้ว
พังแล้ว นั่นน่ะรื้อมาอยู่นะ ก่อนมา ขี้อะไรเต็มไปหมดไม่รู้
โอ้ยโอ้ย
ยังไม่ได้ใช้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเมื่อกี้มึงทำอะไรกันนะ
โอ้ย เมื่อกี้พี่อะไรขิงเขาเรื่องวินน่ะยังไงอะยังไงยังไง
โอ้ยวินจรวด
เฮ้ย
ถ่ายไม่ถูกสักคน
เมื่อกลางวันคือได้แบบถ่ายไปแล้วนิดนึงว่าวินจรวด
โอ้ยมึงเหยียบไปกูแตกเลยเนี่ย
ของพี่นะ ติดตั้งเรียบร้อย
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ดูดิมาถึงก็ทำความพินาศเลย
แล้ววินมันกระแทกกับอะไรแล้วปั่นไม่ออกประมาณนั้น
วินมันกระแทกกับเสื้อเผา
ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้แล้ว
อ่าเสร็จแล้วพี่ถอดดูแล้วเป็นไง
ก็ดูแล้ว
ถอดดูแล้วว้าวเลยเหรอ
ว้าวเลยว้าว
แล้วโทรโม้เพื่อน
ไม่ได้โม้ จริงมันเขียวมันเยอะเย้ยอยู่บอกว่าได้มาสิบเอ็ดสี่หนึ่งสิบสี่โอ้ยโธ่
เป็นไง ได้อะไรมา
แปดสามเจ็ด
นี
นี่่
เป็นไง พี่
พอพังแล้วหาไม่ได้
ไม่ได้ก็ดูแต่
อะไรวะ
สมน้ำหน้าอีก
เครื่องอะไร
นี่เลยพัง
แปดสามเจ็ดเนี่ยนะ
พังแล้วหาไม่ได้
โหมีสองลูก
มันมีเลยแปดสามเจ็ดไม่มีเรามีแปดสามเก้า
โดนขิงครับ
ผมมีสองลูก
ขิงไปก็โดนขิงกลับนะครับ แก๊งนี้นะครับ
แล้วดู
เขาไม่ขิงใครเขาขิงกันเองนะคะ
รู้ปะล่ะ
กูน้ำมันก็ไม่มีนะ
มีมึงถ่ายออกไป
ใส่ไปเนี่ยน้ำมันดีมีตะกอน
เดี๋ยวอะไรวะ
น้ำมันมือสองถอดจากเสื้อเปาเพื่อน
อย่า
น้าก็น่าจะรู้อยู่นะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่มดให้ได้ดูอีแดงกันนะคะ ว่าหลังจากงานแข่งแล้ว สภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ
อ๋อนี่เตรียม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเข้าป่าแล้วล่ะ
ได้
เดี๋ยวไปเอาในรถ
เออ
อันนี้เหลืออะไรบ้างเนี่ย
โอ้ยายพูดเลยนะ
เออ
จะไม่ทานกว่าจะเข้าอยู่แล้ว
โถ่เอ้ยทำสองวันก็เสร็จ
เออ
นี่ว่าจะไปเผาเผื่อใจก่อนเนี่ยแต่รถเสร็จแล้ววะ
เออ
เสร็จแล้วบอกว่าเดี๋ยวรถมาอย่างเนี้ย
ไอ้พวกคอมมานะ
อืม
นี่เปลี่ยนที่เปลี่ยน
เดี๋ยว
ซี พี ยู ใหม่เหรอ
แล้วของพี่อะไรอ่ะ
แท็บเล็ต
คนอื่นก็ไปคอมก็ไปน้องบุ๊กน้องบุ๊กหมดแล้วของพี่อ่ะ
แท็บเล็ต
ซี พี ยู นิดเดียว
โว้ย มันไม่เคยกลัวหรอกถึงมันแท็บเล็ตอะ
เป็นไง เออเออ
อัปเดตหน่วยความจำเต็ม หน่วยความจำเต็มโอ้โหกูจะลบรูปทิ้งยังไงดีวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ได้ เราเราเราไม่ไปคอมหรอกเราไม่ชอบคอมเราชอบแท็บเล็ต
เออเออ ชอบแท็บเล็ตนะ
เออเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ทั้งคันนะมีเนี่ยเดียวอย่างเดียว
ดูถูกเดี๋ยวก็เดี๋ยวเจอคันหน้าดำเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ แล้วพูดถึงเรื่องคานที่พี่ว่ามันแบะยังไงยังไง
มันก็ยังแบะอยู่งั้นแหละ
แล้ว
แต่ข้างหน้าเดียวไม่เป็นไรข้างหลังไม่เป็นไรด้วยนะ
ไม่เหลือ
โอ้โหทั้งคู่
นี่ นางมาดูมองตรงนี้
เนี่ย
นี่นี่นี่ต้องถอยมามองนี่มองที่ล้อมองที่ล้อ
อ๋อ นั่นแหละมันก็เข้ากันแล้วแหละ
ฮะ
แล้วก็เข้ากับข้างหน้าเลย
เพราะว่าข้างหน้าและข้างหลังมันแบบพร้อมกันมันก็ได้ไอ้นี่ใหม่ศูนย์ใหม่เลย
ว่าแล้วทำไมมันยูยูเทิร์นนี่แบบว่าโอ้ย
ไปจับจับสอบโดยธรรมชาติไงเนี่ย
โอ้
ตกลงให้ใช้งี้ใช่ไหม
ได้สูตรใหม่เลย
ไม่ดีมั้ง
มันจะคุยผมว่าเองภาพหัวใจผมกำลังหลุนเลย เละเทะเลยตอนเนี้ย
เหลือ
เลือกเอาไปเคสปลาเลยก่อน
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาปลาเลย
เอาแล้ว ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้ยอยากจะไม่ไม่อยากจะบอกเลย
เออเป็นไง
สี่เจเจให้หนูไม่ใช่หมูกระทะสี่เจเจให้หนูไม่ใช่หมูกระทะ
เออ
มันแดกง่ายๆ
เออ
กูเริ่มเกลียดพวกมึงแล้ว จริงแต่แต่ก่อนมึงเกลียดกูอะ
ให้เอาแท็บเล็ตมาตั้งสองเครื่อง ยังไม่เห็นฟันมันเลยนะ
จำจำไว้นะจำไว้นะจำคำมันที่มันพูดนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวถ้าแท็บเล็ตรับไอคอมออกมากูจะหัวเราะ
เนี่ยผมไปเกี่ยวต้องวางอย่างนี้แน่จบ
อืม
แข็งแรงมาก
ใช่แข็งแรงมาก
น่าจะไม่ได้ใช้เลยยังพังแล้ว
อันนี้คือพี่รื้อออกมาแล้ว
หรือแล้ว
แล้วมีความสุขมากว้าวเลยนะ
ว้าวเลยเห็นแค่เฟืองก็ว้าวแล้วขิงเพื่อนได้อะเออ
อือ เออ
ก็เข้ากับเครื่องนี้นะ
แล้วหมุนหมุนข้อไหมหมุนข้อไหม
นืด
ไหนไหนหมุนดิ มึงหมุนไปทางเดียวกันดิ
แหมเหมือนพร้อมใจนัดกันมา
เรียกโอ้ยเป่าก็ไปแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย เป่าก็ไปแล้วเดี๋ยว
เออไงล่ะ
นะเดี๋ยวอย่าหายใจแรงเดี๋ยวมันหมุน
โอ้โห
ล็อกนี่มันแทบไม่เข้าเลยนะเนี่ย
เบาขนาดนั้น
นะ
ล็อกน้ำนืด
ดึงมาทางนี้
แทบไม่เข้าเลยอะนะ
เลื่อนให้มันตรงดิ
ไอ้มาไปที่ไหน
เนี่ยดูมันดูมัน
อืม
โอ้โห
อย่าดิเดี๋ยวรูด
คือค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ สรุปว่าหลังจากที่เราแข่งขันกันเสร็จเรียบร้อย พี่ๆก็กำลังซุ่มเตรียมรถค่ะทุกคน เพื่อที่จะเที่ยวป่ากันบ้างแล้วค่ะบอกได้เลยว่าป่าใหญ่แน่นอนแต่ว่าสำหรับป่าไหนรอติดตามชมกันนะคะ
ก็เลยเออปิดกี่โมงวะ เอ๊ะหรือว่าเดี๋ยวมันเสียเวลาเรียกไปที่ มันหยุดไหลทีเมื่อไหร่
พาไปดูด้านหน้าหน่อยกันชนมันเป็นยังไงอะไรยังไง
มันไม่เหลือแล้วมันฉีกไป
มันไม่เหลือเลย
ไว้แล้วแล้วแล้วถาด
นี่ค่ะทุกคน
เอาไว้เนี่ยเอาออกไปเลยเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนี่
แผงเออแอร์ไม่ใช้แล้วว่าจะถอดแอร์ไปเลย
หรอ
แอร์เลิกใช้แล้ว
เสียรูปไปเลยเหรอ เพราะไฟมันแรงจัดอะเหรอ
ได้
โอ้ใช่
โอ้โหยหูแทบแตกทุกคน
หมดไป
เป็นไงน้ำมันหมด
หมดหมดน้ำมันไปยี่สิบบาท ที่หูเต้นเลย
โอ้แล้วอยู่ข้างท่อด้วย
ไม่ใช่มาเอาตีนไปอุดอยู่เมื่อกี้
เหรอ
แกล้งมัน ถึงมันจะเป็นแท็บเล็ตแต่เครื่องมันไม่เคยดับนะครับ
อี อ
ธรรมดาคานคดก็พูดได้ดิ
ี อี
ก็ไอ้แค่คานคด
นั่นแหละเรื่องใหญ่
เออ
จริงๆจริงๆมันไม่คดหรอก พี่ตะเขาไม่ได้บอกให้โดดนะ
เออแล้วไง
แต่เขาบอกว่าอย่าเบรก โอ้โห
แล้วพี่ทำไง
กูต้องเชื่อมันดิมเป็นกูเป็นเป็นเนี้ย
เอาเขาบอกว่าอย่าเบรก
อย่าเบรก
แต่เขาไม่ได้ว่าให้เหยียบโดด
ไม่ใช่ก็รถมันมาสักไวขนาดนั้นมันบอกอย่าเบรก
แต่ว่าถ้าไม่นั่นมาก็ยังเล่นได้อยู่ยังไม่ทันมันนะ
ได้
เยอะได้เยอะไหม
ได้เยอะได้มากเลย
เออเลี้ยวได้มากขึ้นก็ไม่ต้องไปทำมันหรอก
นี่เสร็จแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวเรียบร้อยผมจะเสร็จแล้วนะรถผมอะ
ก็นี่เหลือรอรอคันพี่วุฒิหน่อยเดียวนี่พี่วุฒิจะเสร็จเผื่อๆจะเสร็จก่อนคันนี้อีกเนี่ยนี่ดามไหมเนี่ยคานนะ
เออ
ดาม
ก็เดี๋ยวรอคันนี้เสร็จพี่วุฒิเสร็จก็เก็บรายละเอียดวินวนของพี่เขียวด้วยแหละของพี่เขียวก็ต้องทำเรื่องถาดวินใหม่
ของมึงพังด้วยเหรอ
ถาดวินถาดวินพังเละเทะเลย หนักกว่าเพื่อนเอสเดียวเสียวทั้งวันเลยเนี่ย
บิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็ม
บิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็มยังไม่ตื่นเลยเนี่ยอยู่ที่บิ๊กเอ็มไม่เอาเนี่ย โอเคก็ก็เก็บทุกคันแหละพูดถึงนะเก็บรายละเอียดทุกคันแล้วก็พร้อมกันก็ป่าใหญ่เลย
อ่า
เล่นสี่สี่แปดชั่วโมงอ่ะ
เดือนหน้าเดือนหน้า
สี่สิบแปดชั่วโมง
ไม่ต้องนอนเลยนะ
อืมไม่ต้องนอน
ผมว่าเอาสปอตลงสปอตไลท์อะไรไปตั้งแล้วแบบเล่นกันให้แบบกระหน่ำ summer sale
สี่แปดชั่วโมง เลย
อือหือทุกคน
เลยอะต้องเล่นอย่างนั้นนะ
spoil ไว้อย่างหนักแล้วเดี๋ยวดูว่าสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นจะเป็นยังไง
สองชั่วโมงกางเต็นท์นอนเชื่อ
เพราะว่าเรา รอมาทั้งปีแล้วเนี่ยสำหรับป่าเนี้ยอันนี้เปิดจริงของจริง
เออ เออ อืม
ก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์รอเลย
อืม
อืม
เดี๋ยว
นะ
เออ
เราไปเจอกันป่าใหญ่ครับอันนี้ของจริงเลยเดี๋ยวจั่วหัวตั้งแต่เดินทางเลย
เอา อ่าพี่นะฝากช่องหน่อยพี่นะฝากช่อง
โอเค แล้วก็
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรวะ ฝากช่องอีแดงด้วยนะ
เออเออเออก็มีเสียง
พายกระซิบพายกระซิบ
อ่ะ
ไปกันทิพ
อ่ะพี่นะ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะอุดแอร์แอนด์ซาวเลยวันนานาวามาอยู่ซ้ายมือ
เออ
ใช่ไหม
อยู่เยื้องๆอู่ช่างนะแม่งพุทธคอนโด
เอา ขอให้ฝากช่องอีแดง
ก็ฝากช่องกูฝากร้านแล้วกัน โอเค
กรรมการเยอะ
เป็นไงพี่
ทำไม
เฮ้ยทุกวันนี้ก็แย่แล้วใช่ไหม
ใช่
ผู้ติดตามเยอะ
รำคาญมันสองตัวไหม
ดีแล้วเรา
ติดตามอะไร
ติดตามทวงข่าว ไม่มีตอนนะ
อ่าโอเค ให้พี่นาได้ฝากช่องหน่อยให้พี่นาฝากช่องหน่อยอ่ะ
ฝากช่องเลยดิฝากช่องกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องมดเขียวแล้วติดตามช่องอีแดงสะอื้นของพี่ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะกดสองที
เออ
เพื่อ
ออกไงให้ยอดกระตุ้นไง
ไม่ต้องเอาเหมือนคนปกติอะนะ
กด อ่ะกดกี่ทีอ่ะพี่นาบอก กดช่องอีแดงกี่ที
ฮะ ทีเดียวพอ
อ่า
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งสองช่องอ่ะ
อ่า
กดทีเดียวแต่ว่าเช้ามานะ ดูแต่ช่องมดเขียวชมไพรทุกเช้า
เอาเมียบนดูแต่
เอาเอฟ
ช่องมดเขียว
เอฟ ซี มดเขียวว่ะ
เอ
หน่อยหน่อย
โอ้ไม่
อ
โอเค
ได้
เดี๋ยวเราไปอัปเดตคันไหนอะไรยังไงก่อนป่าใหญ่เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับผมแล้วก็ป่าที่เราจะไปเนี่ยใหญ่แน่นอนของจริงแน่นอนหน้าฝน
อ่า เออ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ลุยกันยี่สิบยี่สิบสี่ชั่วโมงจากที่คิดไว้เลย
ไอไอแค่ใหญ่ไอแค่ใหญ่อะมันธรรมดาแล้วอู้จริงๆอะถ้าปลาใหญ่มันต้องยังไง
ไอ้ที่เราไอ้ที่เราไปมาทั้งหมดอ่ะนั่นคือป่าใหญ่
อ่า
เออ
แต่ที่เรากำลังจะไปเนี่ย
ที่เราจะไปเนี่ย มันป่า ป่าใหญ่ป่าใหญ่
มันใหญ่มากทุกคนลากกันไปเลย
ยังไงนะ
โอเค
สี่แปดชั่วโมง
โอเค
เอา
เออ
เจอกัน
ป่าป่าอะไรนะ ป่าใหญ่
โอเคลาไปเลยสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ครับกดไลค์กดแชร์ subscribe มดเขียวชมไพรครับติดตามพวกเราในเพจด้วยครับผมทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย